จังหวัดนครปฐมอาลัยหลวงปู่ประพิศนักธรรมเอกติดโควิด สิบเก้า มรณภาพในวัย เก้าสิบสาม ปี โควิด สิบเก้า คร่าชีวิตหลวงพ่อประพิศนักธรรมเอกวัย เก้าสิบสาม ปี หลวงพี่น้ำฝนจัดพิธีศพเรียบง่ายโดยมีบุตรสาวและญาติมาร่วมส่งดวงวิญญาณเป็นครั้งสุดท้ายถือเป็นพระสงฆ์สูงวัยอีกหนึ่งรูปที่มามรณภาพในการแพร่ระบาดของโรคไวรัสโควิด สิบเก้า รอบล่าสุด ที่ฌาปนสถานวัดไผ่ล้อมตำบลพระปฐมเจดีย์อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม พระครูปลัดสิทธิวัฒน์หลวงพี่น้ำฝนเจ้าอาวาสวัดไผ่ล้อมได้นำคณะสงฆ์จัดพิธีฌาปนกิจแบบเร่งด่วนให้กับพระประพิศ ฐิตสังวโร ณ บางช้างนักธรรมเอกอายุ เก้าสิบสาม ปีซึ่งมรณภาพด้วยการติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เมื่อวันที่ ห้า ธันวาคมที่ผ่านมาโดยมีบุตรสาวมากับญาติเพื่อจัดพิธีส่งดวงวิญญาณแบบเรียบง่ายเพียงสองคน สำหรับพระประพิศ ฐิตสังวโรหรือณบางช้าง อายุ เก้าสิบสาม ปีได้บวชมาแล้วสามครั้งในครั้งแรกอุปสมบทณวัดกกตาลอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมได้ศึกษาจนจบภูมิธรรมนักธรรมชั้นเอกและฝึกฝนร่ำเรียนจนเป็นองค์ทรงจำพระปริโมกข์ได้เป็นพระคู่สวดและเป็นองค์แสดงธรรมกถึกจากนั้นได้ลาสิกขาบทไปแต่งงานมีครอบครัวมีบุตรสาวหนึ่งคนชื่อคุณทวีผลณบางช้างและกลับมาอุปสมบทครั้งที่สองได้จำพรรษาหลายวัดที่วัดแค วัดศรีสะทองและครั้งที่สามอุปสมบทที่วัดบางสีเพชรตำบลคุ้มกฐินอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี จนในที่สุดก็ติดโรคโควิด สิบเก้า และเสียชีวิตที่โรงพยาบาลศูนย์นครปฐมเมื่อวันที่ ห้า มีนาคมเวลา ยี่สิบนาฬิกาห้าสิบนาทีถือเป็นการสูญเสียพระที่มีความเคร่งในการศึกษาในทางพระพุทธศาสนารูปหนึ่งในช่วงการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในระลอกล่าสุด นิวส์ ยี่สิบสี่ ปณิทัศน์มามีสุขนางสาวปณิดามามีสุขภาพข่าวหรือราชทิพย์ศรีรายงาน